สไลเดอร์เลยเหรอ เอาจะลงมาได้ยัง โอ้โห
สุดๆอ่ะ
วู
โอ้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 ย
้
เร็วป่ะใจหายป่ะ
ตกกระจายเลย แล้วไปนอนทำอะไรอ่ะ <laughs>
ไหวไหมเด็ก อืมอืม
ของขวัญไปขึ้นตรงนู้นดีกว่า
นี่มาขึ้นด้านนี้มา
นู่น นี่ไปขึ้นตรงนี้ ไม่ใช่ ไปไหนอ่ะ ไม่เอาไม่ขึ้นตรงนี้ ไปขึ้นไปขึ้นบันไดนู่น น่ะ ดูดู เดี๋ยวหล่น เก่งใหญ่ ของขวัญขึ้นบันไดเชือกดีกว่า
มาของขวัญมาขึ้นทางนี้ดิ
จริงเหรอ โอ้เครื่องบินจริงๆด้วย เครื่องบิน
ไหนเครื่องบินอยู่ไหน เครื่องบินสีอะไร ฮะ สีอะไรนะ เครื่องบินสีอะไร สีขาวป่ะ ใช่เหรอ
ไปขึ้นสไลเดอร์ป่ะ นู่นขึ้นบันไดเชือก
ไหน khongkwan ว่าขึ้นบันไดตรงนี้เร็ว